ข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ย มันเป็นสีนี้เขาไม่ได้ชุบสีนะ
ครับ
แต่เวลาต้มเนี่ยคล้ายๆว่ามันจะมันจะแบบว่า
ใช่มันมันน้ำมันออกสี
มันจางเอามาดูดิเอามาดูที่ที่ต้มแล้วเนี่ย
ใช่มันจะจาง ที่ต้มแล้วที่ต้มแล้วนี่สีมันสีมันสีมันออกจางแบบ
ใครจะไปเอาสีมาชุบมันไม่ใช่
มันจะออกแบบนี้
เออ แล้วก็โทรมาว่าในเพจเสียเสียหาย
ครับครับ
ว่ามาซื้ออุตส่าห์มาตั้งไกลมันเสียความรู้สึก
ครับ
ถ้าคุณยังรู้ไม่จริงอ่ะนะก็อย่าไปเที่ยวว่าเขา เพราะว่าแม่ค้าเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ชุบสีนะ มาถามอ่ามาถามคนเนี้ยเขาเคยปลูกข้าวโพด
ครับ
เขาชุบสีไหม
ไม่ชุบ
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 มันเป็นพันธุ์ของมันเลยเนี่ย
อ่ายางมันออกยางข้าวโพดอ่ะเขาไม่ได้ชุบสี
ครับ
จะออกสีนี้
เนี่ยเนี่ยสีนี้ใช่ไหม
อันนี้คือต้มแล้ว
คือ ต้มแล้วมันก็เป็นสีนี้
แล้วอันนี้ยังยังไม่ต้ม
อันนี้มันยังไม่ต้ม
โอ
อันนี้ต้มออกมาแล้วมันเป็นสีนี้
้
เป็นพันธุ์ของมันโดยตรงเลย
เขาจะไปเอาสีมาชุบทำไม
ครับ
เขาจะทำให้มันยากทำไมเขาไม่ได้ทำ
อ่า <laughs>
แล้วก็ไปไปขอโทษแอดมินด้วยนะ ไปด่าแอดมินจะเสียเสียหายนี่ไง
ครับ โอ้
เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ชุบสี
เนี่ยชุบสีจะเข้าข้างในได้เลย
ใครจะใครจะไปย้อมสีเนี่ย
ใช่ นี่ไง
ครับ
เออ นี่นะ เขาไม่ได้ชุบ
ครับ
นะ ลูกค้าอย่าเข้าใจผิดเขาไม่ได้ชุบ อย่าไปด่าเขาเลยแม่ค้าน่ะ แล้ววันนั้นน่ะเขาน่ะอุตส่าห์ต้มแจกด้วยนะไม่ได้เอาตังค์ด้วย
ครับ
วันที่ว่าคุณชูชัยมานะ
ต้มแจกด้วย
แต่คุณชูชัยเขาเหมาไปไงนี่ไง
โอ้
ดูเดี๋ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ชุบ
ครับ
ถ้าคุณข้องใจนะกลับมาหาเขาได้เลย เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังนะ
ครับ
ลุกไปช่วยบอกเขาด้วย
ครับ
ไป
ฝากบอกด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ
เนี่ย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 มันก็มีบางอันมันก็ไม่ไม่ไม่ม่วงหมดไง
สีไม่เข้มมัน
อ่า
ไปตรวจ
ครับ
ก็สีจางไป
อ่าเพราะว่าอะไรมันมันแค่ไม่หมดเพราะว่ามันสุกมันมันมันเวลามันไม่เหมือนกัน
บางอันก็ไม่เข้ม
อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าโต๊ะมันมันนานแล้วมันแก่จัด
แต่มันจะจัดก็เข้มหน่อย
อ่าอันเนี้ยมันแก่มันยังไม่แก่จัด มันก็เป็นสีนี้แหละนี่ไง สีนี้นี่ไง
ครับ
เขาไม่ได้ชุบสี
มันก็คล้ายๆมันม่วงอ่ะนะ
ไม่ได้ชุบ
ใช
อ่า ครั่บครับ
ม่วงบ้างไม่ม่วงบ้าง
ใช่มันม่วงต้มก็เป็นสีเนี่ยน้ำอ่ะ
เขาจะไปชุบสีทำไมมันลำบากแค่ต้มข้าวโพดขายมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
ก็จะเป็นของมันเองอันนี้ธรรมชาติของมันเอง
ใช่เขาจะไปชุบสีทำไมให้มันลำบากตุกเอ้ย
ได้กำไรฝักละสองบาทจะชุบให้เหนื่อย
เออ
ได้กำไรฝากกันสองบาท
ใช่ใช่
ครับ แล้วใครจะมาชุบสีฮะ
เขาส่งมาแปดบาทได้กำไรฝักละสองบาทใครจะไปชุบให้เหนื่อยโอ้ย
<laughs>
ยังไม่รวมค่าถุงค่าอะไรเลย
ใช่ อร่อยอ่ะข้าวโพดเขาอร่อยเนี่ย
ครับ
จะไปชุบสีได้ไงถ้าชุบสีพี่ยาไม่กล้ากินหรอก
ครับ
ใส่แขนกัน
อือหือ
นี่ กินโชว์เลย
นี่ไงพี่ตุ๊ก
ครับ
พอกัดออกมาแล้วข้างในมันเป็นเหลืองๆนี่ไงนี่ไง
เออ ข้างในเป็นเหลืองด้วย
นี่ไงข้างในมันเป็นม่วง
ครับ
พอกัดไปมันก็เจอเหลืองมันแบบว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ
เออ ครับครับ
เป็นพันธุ์ของมัน
พันธุ์ของเขา เขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
อือหือ พันธุ์ไรเบอรี่
ข้าวโพดไรซ์เบอร์รี่ โอ
เขาไม่ได้ชุบ้สี
ครับผมครับ
นะ
ครับ
เอามาแก้ข่าวให้เขาด้วย
นี่ แก้ข่าวของเขาด้วยนะครับ
อร่อย
<laughs>